สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมโอม ภวัต จิตต์สว่างดีนะครับ
เล้งธนพล อู่สินทรัพย์ครับผม
วันนี้เราสองคนนะครับอยากจะมาพูดถึงจุดเด่นของการแข่งขันวิ่งการกุศล Special Olympic ไทย CWX ปี 2568 กันนะครับ ซึ่งเป็นงานที่มีนักกีฬาเป็นผู้พิการทางสติปัญญามาร่วมวิ่งไปกับเราด้วย
ครับนี่คือกีฬา Unify นะครับเป็นกีฬาที่มีนักกีฬาพิการและนักกีฬาที่ไม่พิการมาร่วมกิจกรรมกีฬาเดียวกันเป็นมิติใหม่ของการอยู่ร่วมกันในสังคมครับ
และเรามีข่าวดีมาบอกนะครับ ให้แฟน ๆ ทุกคนทราบด้วยว่าเราจะมีเพื่อน ๆ ศิลปินจาก GMMTV นะครับผมไปร่วมวิ่งการกุศลครั้งนี้ด้วย ได้แก่ซีคีน อูบูม น้องพร้อม และอ่างเปานะครับ ซึ่งพวกเขาพร้อมมาก ๆ ทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง
วิ่งเสร็จแล้วนะครับพบกับการแสดงจากเพื่อนๆของพวกเรานะครับหลุยฟอร์ดฟุกนะครับผมมาร่วมสนุกร่วมทำบุญและมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ